Okay. Yeah.
สวัสดีครับผมนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอาจารย์พิรชัดนะครับ จากช่องพิรชัช FC พต Channel และก็พิรชัช FC พต Family นะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับนะฮะสรุปเหรียญทองนะครับเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงนะครับ ในมหกรรมกีฬาซีเกมพ.ศ 2023 นะครับที่กำลังแข่งขันอยู่ที่กัมพูชานะครับผมนะครับ ซึ่งนะครับตอนเย็นๆเนี่ยก็มีการสรุปหลายค่ายนะครับ ก็ไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็รอจนถึงเวลานี้นะครับ การสรุปในเวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นมานะครับ น่าเชื่อถือได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับมีการชิงกันทั้งหมดนะครับ เรียกว่า 52 เหรียญทองนะครับมาดูที่ว่า มีกีฬาอะไรบ้างนะครับผมนะครับ อันดับแรกเลยครับปัญจศีลัตนะครับ 16 เหรียญทองนะครับผมนะครับกรีฑา 10 เหรียญทอง กีฬาทางน้ำนะครับ 8 เหรียญทองก็จะมีกระโดดน้ำ1แล้วก็ ว่ายน้ำ7นะครับผมนะฮะ กุนขแม่ นี่แหละครับที่ไทยไม่ได้ส่งเลยนะครับ ชิงกันถึง 5 เหรียญทองนะครับผมนะครับวูซูนะครับ 4 เหรียญทองนะครับทิวสปอร์ตอีก 2 เหรียญทองนะครับผมนะครับกอล์ฟอีก 2 เหรียญทอง แบดมินตัน 1 เหรียญทอง คริกเก็ต 1 เหรียญทอง e-sport 1 เหรียญทอง เปตอง 1 เหรียญทอง แล้วก็ซอฟต์เทนนิส 1 เหรียญทองนะครับ แล้วไทยเรา เมื่อวานนะครับได้ 40 เหรียญนะครับ เมื่อวานได้ 40 เหรียญนะครับ จริงๆแล้วตอนประมาณสัก 19 นาฬิกาเนี่ยมีการสรุปนะครับว่า ไทยได้เหรียญทองเพิ่ม 5 เหรียญนะครับ ก็จะมี นะครับจากปัญจศีลัต1 เหรียญทองนะครับ วิ่งข้ามรั้วชายนะฮะได้ 1 เหรียญทองนะครับ วิ่ง4คูณ100 เมตรหญิงได้อีก 1 เหรียญทองนะครับ เทเบิลเทนนิสทีมหญิงได้อีก 1 เหรียญทอง อีก 1 เหรียญคือว่ายน้ำกรรเชียง 200 เมตรชายนะครับ ก็ได้ไปอีก 1 เหรียญทอง ตอนนั้นได้ 5 เหรียญทองนะครับ แล้วก็มีตารางขึ้นว่า ไทยมาได้ 45 เหรียญทอง นะครับ แล้วก็ตกเป็นที่ 3 นะครับ เพราะว่ามีเวียดนามกับกัมพูชาแซงขึ้นไป ซึ่งเหตุผลนั้นก็เพราะว่า มีรายการที่ไทยไม่ได้ส่ง แล้วก็ เวียดนามกับกัมพูชานี่นะครับ เรียกว่าแข่งขันกันเองนะครับก็คงจะได้ไปหลายเหรียญนะเพราะว่าทั้งสองขึ้นพรวดเลยนะครับเพราะว่ามีกีฬาที่ไทยไม่ได้ส่ง โอ้นะครับก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องเสียใจนะครับผมนะครับ แต่ ล่าสุดนะครับในเวลาประมาณ 21 นาฬิกานะครับก็มีหลายสำนักอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เอาตามนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่ามีหลายสำนักเขียนไว้นะครับ ก็คือนะครับ กลายเป็นว่าไทยนั้นน่ะได้ที่3นะก่อนที่จะสรุปเหรียญนะครับก็จะมานะครับพูดถึงกีฬานะครับที่ วันนี้เนี่ยที่ดังๆมีอะไรบ้างครับก็แน่นอนครับ ฟุตบอลนะครับผมนะโหนะครับ กัมพูชาก็เรียกว่าโม้ไว้เยอะนะครับว่าจะได้เหรียญทองครองเหรียญทองไม่รู้ว่า เอาความมั่นใจมาจากไหนนะครับปรากฏว่านะครับทีมกัมพูชานะครับฟุตบอลที่นะครับ ได้โม้ไว้เยอะนะครับว่า จะได้เหรียญทองในครั้งนี้นะครับเรียกว่าประกาศไว้เลยนะครับว่าถ้าไม่ได้เหรียญทองเนี่ยโค้ชนะครับฮอนดะและบุคคลสำคัญนะฮะในฟุตบอลกัมพูชาเรียกว่าจะลาออกเลยนะครับก็ในที่สุดแล้วก็คือไม่ได้แชมป์นะครับก็คือตกรอบนะครับเพราะว่าแพ้ไป2-1ทำให้กัมพูชานะครับเรียกว่าครับชนะ1เสมอ1แพ้2ส่วนทีมไทยนะครับก็จะเตะนะนัดที่4ในวันพรุ่งนี้นะครับเรียกว่าเจอของแข็งนะครับก็คือเจอกับเวียดนามนะครับก็ดูซิว่าใครจะเป็น จ่าฝูงนะครับผมก็พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับเชียร์ฟุตบอลไทยนะครับ ส่วนวอลเลย์บอลหญิงครับโอ้โหนะครับเรียกว่าเป็นไปตามคาดครับวันนี้ก็ชนะเมียนมามานะครับ3-0นะครับ ก็ลุ้นกันยาวๆนะครับคิดว่าน่าจะได้เหรียญทองในวอลเลย์บอลนี่แหละครับนะอีกเหรียญหนึ่งเนาะลุ้นใหญ่ที่สุดก็คือฟุตบอลชายนะครับเป็นไฮไลท์ของกีฬาเลยนะครับก็น่าจะได้เหรียญทอง <laughs> นะครับเอาละครับเรามาสรุปเหรียญนะครับจากกีฬาซีเกมนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่10นะครับที่ผลออกมาซึ่งเมื่อวานนี้ไทย ก็ขึ้นมาเป็นผู้นำเหรียญนะครับ แล้วก็วันที่10นี้ก็ปรากฏว่านะครับอย่างที่ทราบครับหลายกีฬา ไทยไม่ได้ส่งนะครับเดิมทีที่ผมบอกว่า มีการรายงานว่าได้5เหรียญนะครับพอในการอัปเดตนะครับของหลายท่านนะในเวลา 20:50 น.นะครับ ปรากฏว่าไทยได้มาอีก2เหรียญ พรุ่งนี้ก็จะดูอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นอะไรบ้างนะครับสรุปนะครับที่1เลยนะครับเวียดนามนะครับเพราะว่าเขาส่ง กีฬาในกีฬาต่างๆสู้กับกัมพูชานะครับที่ไทยไม่ได้ส่งนะครับเรียกว่าเวียดนามขึ้นมานำนะครับ ได้ไป 49 เหรียญทอง 50 เหรียญเงิน แล้วก็ 59 เหรียญทองแดงนะครับ รวม 158 เหรียญนะครับ ส่วนกัมพูชาครับแม่นะครับเบียดมาเป็นที่ 2 จนได้นะครับ ได้ 47 เหรียญทอง 41 เหรียญเงิน 51 เหรียญทองแดงนะครับ รวมแล้ว 139 เหรียญนะครับ ที่ 3 ไทยนะครับ ในตารางนี้ก็คือได้ 47 เหรียญทอง 35 เหรียญเงิน 53 เหรียญทองแดงนะครับ ได้รวม 135 เหรียญนะครับ ได้เหรียญทองเท่ากัน ทั้งที่ไทยไม่ได้ส่งกุนขแมร์นะครับ เรียกว่าเอาละครับพรุ่งนี้นะครับ มีอะไรที่ไทยจะแซงได้หรือไม่นะครับ หรือเวียดนามจะนำโด่งไปนะครับผมนะครับ หรือกัมพูชายังจะเกาะที่ 2 กันอยู่นะครับ น่าจะขึ้นที่ 1 ยากแล้วนะครับ กัมพูชานะครับ ครับอินโดนีเซียนะครับผมนะครับได้ 34 เหรียญทอง 31 เหรียญเงิน 56 เหรียญทองแดงนะครับ รวมแล้วได้ 121 เหรียญนะครับ ที่ 5 ครับฟิลิปปินส์นะครับได้ 26 เหรียญทอง 44 เหรียญเงิน 55 เหรียญทองแดง รวมแล้ว 125 เหรียญนะครับ สิงคโปร์ที่ 6 นะครับ 26 เหรียญทอง 23 เหรียญเงิน 25 เหรียญทองแดงนะครับ รวมแล้ว 74 เหรียญนะครับ ที่ 7 นะครับ มาเลเซียนะครับยังไม่ตามมานะครับ ได้ไปนะครับ 21 เหรียญทอง 21 เหรียญเงิน 41 เหรียญทองแดงนะครับ รวมแล้วได้ 83 เหรียญนะครับ ที่ 8 นะครับ เมียนมานั่นเองนะครับ ได้ 14 เหรียญทองนะครับ 11 เหรียญเงิน 31 เหรียญทองแดงนะครับ รวมแล้วได้ 56 เหรียญนะครับผมนะครับ ต่อมาครับอันดับ 9 ครับ ลาวหรือสปป.ลาวนะครับ ได้ไป 5 เหรียญทอง 11 เหรียญเงิน 35 เหรียญทองแดงครับ รวมแล้วได้ 51 เหรียญนะครับ ที่ 10 นะครับผมบรูไนนะครับผมบรูไนนะครับได้มาแล้วครับ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน แล้วก็ 4 เหรียญทองแดงนะครับ รวมแล้วได้ 6 เหรียญนะครับ มาลุ้นติมอร์เลสเตนะครับผมนะครับ ยังไม่ได้เหรียญทองนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เหรียญเงินเนาะได้ 2 เหรียญทองแดงนะครับ เท่าเมื่อวานนะครับ นี่คือการอัปเดตนะครับจำนวนเหรียญนะครับในกีฬาซีเกมนะครับ 2023 นะครับ ที่กัมพูชานะครับ ซึ่งเป็นการนับวันที่ 10 พฤษภาคมนี้เองนะครับ เขาบอกว่าเหรียญทั้งหมดนะครับที่จะต้องใช้ในกีฬาครั้งนี้มากที่สุดเท่าที่จะมีมานะครับในทุกซีเกมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเปิดกันต่อไม่รู้ว่ากุนขแมร์หมดยังนะครับ เพราะว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างเวียดนามกับกัมพูชาเป็นหลักนะครับ เรียกว่าโกยเหรียญกันเลยทีเดียวนะครับนะฮะเพราะไทยไม่ได้ส่งนะครับ รอดูว่าวันนี้นะครับจะมีกีฬาอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้ไทยเนี่ยสามารถคว้าเหรียญทองมาได้นะครับ จะได้เท่าทุกปีหรือไม่นะครับหรือจะได้มากหรือน้อยกว่าเดิมไหมนะครับก็รอลุ้นกันนะครับอย่าลืมนะครับว่าประเทศที่มีศักยภาพนะในเรื่องนี้ต้องยอมรับเลยเวียดนามนะครับ เรียกว่าพัฒนาไปมากเลยนะครับ เราถ้าจะสู้ก็คือสู้กับเวียดนามเท่านั้นนะครับ ส่วนจะได้เท่าไหร่นั้นครับก็เป็นกำลังใจนะครับทีมกีฬาไทยเราเนาะก็ให้ปลอดภัยก็ให้ ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับขอให้ ได้ชัยชนะทุกกีฬานะครับผมนะโอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ